สบายดีเด้อ ทักทายกับสาวนางบ้านดงหมากแงวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวนางก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าอันนั้นเป็นจังได๋ น้องกระแตเพิ่นมานอนเฮือน และสาวนางก็พอเพิ่นสอนขวัญมาแล้ว และสาวนางก็สิมามัดแขนให้น้องกระแตพ่อแม่พี่น้อง มามัดแขนบ่อนที่ว่ารถตำกันนั่นแหละ พ่อเพิ่นไปสอนมาไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่แหละ เพิ่นเอามาให้สาวนาง สาวนางก็ว่าสิลงไปมื้อนี้ แล้วก็เลยน้องกระแตเพิ่นมาคืนนี้ แล้วก็สาวนางก็เลยสิผูกแขนอยู่เฮือนเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็ให้สาวนางก็สิถ่ายให้ FC หลายๆคนได้เบิ่งเนาะ ว่าเป็นจังได๋มาจังได๋ สาวนางก็สิไปถามน้องเพิ่นเลยมื้อนี้ เพราะว่าคืนนี้มันบ่ได้ถามน้อง เพิ่นก็เมื่อย เพิ่นก็อยากนอนพ่อแม่พี่น้อง ไปซั่นแล้วก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ว่ากดจึ้งไว้
ไปแล้ว
นี่สิไปผูกแขนให้น้องเพิ่น โดย สบายดีตาดอง
อันผิด
สบายดี สบายดี
โดย โดย สบายดีน้องแตน้องบอย เอามาผูกแขนให้ลูกดอง อ้ายเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ
ไปไสล่ะ
จักเด้ เอาขึ้นมาโลดเด้อ ตาดอง เจ้าหาเอาให้เจ้าผูกก่อน
โอ้ย
เด้นี่โตอันผายนะคะ ผูกผู้ละเส้น นี่ เข้าขวัญ
ถือเข้ากับไข่ลูก ถือเข้ากับไข่ลูก
โอ้ คือมาเย็นแท้ โอ้ ควันแข็งแล้ว
ดีกว่าเขาเด้อ คน
มาแต่บ่อนรถตำนั่นก็มาอยู่ในตนในโตแล้ว ได้มาสอนเอาเลย
สอนขวัญมาแล้วได้ อยู่ดีมีแฮงอยู่นำพ่อนำแม่แล้วบาดนี้
ให้ส่วงให้เซา
ให้ส่วงให้เซาแล้ว ให้หายเบิดโรคภัยไข้เจ็บปราศจากสิ่งหนึ่งอย่าง อันใดบ่ดีก็ให้หายเบิด ให้ไปนำพุ้นแหละ ไปหม่องคนบ่อยู่พุ้นแหละ เอ้า
ผูกให้นี่บาดนี้
หายกว่านี้ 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 ดีกว่าเขาเด้อ ของพ่ออยู่เฮือนอยู่ซานพ่อแม่เด้อ คนรถตำรถชนก็ให้มาเข้ามาอยู่ในเนื้อในคิงเด้อบาดนี้
แม่ก็เอามาสอนมาใส่นั่นมาแหละ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วบาดนี้
หายเคราะห์หายเข็ญ หายเวรหายกรรมเด้อลูกเด้อบาดนี้ อยู่พ่อแม่แล้วบาดนี้ อยู่เฮือนอยู่ซานเฮาพี้
ดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่ามา บ่เออ แม่ไปผูกอันสอนมาแล้วก็ให้มาอยู่ในตนในโต ให้ส่วงให้เซาได้บาดนี้ เคราะห์พยาธิอีหยังก็ให้หายไปได้ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้หาเงินหาคำ ฮักแพงกันเด้อลูกเด้อ แต่นี้ต่อไปให้อายุมั่นขวัญยืน มั่นยืน ຫາຍກວ່ານີ້ ຫາຍກວ່ານີ້ ດີກວ່າເກົ່າ ດີກວ່າເກົ່າ ຕໍ່ມາແຕ່ ໃຫ້ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ້ລູກເອີຍ ຂວັນກໍໃຫ້ມາຢູ່ໃນຕົນໃນໂຕໄດ້ ບາດນີ້ກໍໄດ້ສອນມາແລ້ວກໍໄດ້ ໃຫ້ຍ່າງໄດ້ໄປເປັນໄດ້ ໃຫ້ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາລະແຂ້ງຂານັ້ນກໍໄດ້
ເອົາໄປຫາເງິນຫາຄຳເລີຍ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປເຄາະເຂັນກໍໃຫ້ຫາຍໄປ ໃຫ້ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ບັນຍືນ.
ເຈົ້າແຮ່ງຫາເງິນຫາຄຳຍົວໆ ເຈົ້າຊິມາແຕ່ເຈັບ
ແກະກິນເດີ້.
ກິນໂລດໄຂ່ຄັບ.
ດຽວເອົາໃຫ້ນາງມວຍມາຜູກກ່ອນ. ເບິ່ງຕາດອງຄ່ອຍຜູກໃຫ້ເຈົ້າ.
ເອົາອີກບໍ່?
ໃຫ້ມານຳກັນນັ້ນແຫຼະ ຫາຍກວ່ານີ້ ຫາຍກວ່ານີ້ ດີກວ່າເກົ່າ ດີກວ່າເກົ່າ ມາຕາດອງເອີຍ ເຈົ້າກໍໄດ້ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປກໍໄດ້ ໃຫ້ເບິ່ງລູກເບິ່ງເຕົ້າຕໍ່ໄປ ແລະເຈົ້າກໍໄດ້ ຂ້ອຍກໍຝາກຝັງນຳເຈົ້າແລະດອງເອີຍ ກະຊ່ຳລູກເຈົ້າເບິດແລະ ລູກໃພ້ກໍໄດ້ ໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງເຈົ້າແຍງ ຕົວໃດບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ໃຫ້ເຈົ້າບອກເຈົ້າສອນເດີ້ດອງເດີ້ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໝັ້ນຍືນ. ມາຜູກນະ.
ບໍ່ນະ.
ມາຜູກ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຜູກເນາະ ຜູກ.
ຂ້ອຍເວົ້າບໍ່ເປັນ. ໃຫ້ກໍດີ ດີກວ່າເກົ່າວ່າແຕ່
ມານະ ນາງມວຍຜູກໃຫ້ ແຂ້ງຂາກໍໃຫ້ເຊົາໄວ ໃຫ້ໄດ້ຍ່າງໄວໆໄດ້ລູກເອີຍ.
ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ຮັກກັນໄປດົນໆ.
ໃຫ້ຮັກແພງກັນແຫຼະລູກເອີຍ ບາດນີ້ກໍໄດ້ຟັງຄວາມກັນແຫຼະ.
ໃຫ້ຫຍັງເກາະ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ໃຫ້ຮັກກັນກັບອີແຕໄປດົນໆ ໃຫ້ມີລູກຫຼານເຕັມບ້ານເຕັມເມືອງ.
ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາແບບນັ້ນ.
ເອົາຊະ.
ໃຫ້ຮັກແພງກັນແຫຼະລູກເອີຍ ເຮັດແນວໃດຊະ.
ຄືກັນ ເຊົາໄວໆ ຟ້າວເມືອພຸ້ນໄດ໋ນີ້.
ມາ
ຜູກແຂນໃຫ້ເຂົານີ້ ມາເອົາອີກເດ້. ໂທຫາອີກ.
ເອົາແຕ່ເຂົ້າກໍພໍແລ້ວຕົງນັ້ນ.
ເອີ ເຂົ້າແຫຼະ.
ແດດເນາະ ແດດ
ແດດແລ້ວອອກມາຢູ່ນອກ.
ແດດ. ໃຫ້ກວ່ານີ້ ໃຫ້ກວ່ານີ້ ດີກວ່າເຂົ້າມາເດີ ຂວັນ
ໃຫ້ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາຊະໄດ້ລູກເອີຍ ເປັນນັ້ນກໍໄດ້ ເຈັບທ້ອງເຈັບໄສ້ນັ້ນກໍ
ແລ່ນປຶ້ງໆເດ້.
ເອີ ຫາເງິນຫາຄຳແຫຼະ
ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາຊະ.
ແກະໃຫ້ເຂົາ ອັນ ໃຫ້ເຂົາກິນໄຂ່ອັນດອງເອີຍ.
ກໍບໍ່ໄກປານໃດດອກ ໄກມາກອະ.
ແກະກິນກັບປັນເຂົ້າເດີ.
ปันข้าวชุมเจ้านี่
เอารถจักรมาก็ได้
บ่ได้ มันพากลิ้งเลื่อยอยู่
เป็นอะไรคือได้ยินเสียงฮ้องโกโก้อยู่คืนนี้
มันปวด
ว่า
ก่อนสิแจ้ง
เพิ่นบ่ได้เอายาให้กินบ่ซะ
เอากินก็ตอนหัวแลงเนาะ
จะให้เห็นหน้า
กินเช้ากินแลง
เพิ่นนัดหยังแน่แหละ
เออ
ตัดผายอยู่บ่
ตัดผาย เพิ่นว่าให้ตัดหรือแบบตัดบ่าหั้นนะแม่ ข้อนี้บ่ตัด มาตัดข้อนี้หั้นนะ เพิ่นให้ตัดเป็นข้อเป็นข้อไป หากโตนี้นะเพิ่นตัดแล้วนี่
เออ
เพิ่นตัดแล้ว ตัดมื้อวานนี้
เออ เพิ่นตัดแล้วโตนี้เนาะ แต่อยู่หั่นยังบ่ทันได้ตัด
เหล็กบ่อยู่ในนั้น
เหล็กหั้นแหละ เพิ่นบ่ได้อันนั้นบ่ซะ อัน
โอ้ย บ่แม่นเพิ่นมัดจักข้อแปดข้อเนาะ ยาวเลยเด้ เพิ่นดามยาวเลย
นี่ไปเอามา
มาแปดโต
เอามาให้แม่เบิ่งแน่กว่า ข้อกะ
เพิ่นให้เบิ่งเบิดทุกช็อตทุกตอนแหละ
น็อตนะพอดีแปดโต โอ้ย ขี้งอตอนเอาออกเองเด้
เออ นี่ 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 นี่
เอากล้อง หันกล้อง
ไข่ก็งามเนาะ
อ่ะ จับดู ไข่งามบ่ดอง
เออ
เออ เบิ่งไข่ก่อน เบิ่งไข่ก่อน เออ ก็งามแล้วเนาะ บาดนี้ฮะ เพียงคักอีหลี เซาแล้วบาดนี้ฮะ ขวัญมาแล้ว เซาแล้ว งามอีหลีไข่ก็ได้ เอา ปันกันกินลูก กินคนละเคิ่งเด้อลูกเด้อ อันนี้ปันข้าวหั่น โตสอนมาฮะะ
บ่มีหม่องใดบกไข่น่
แม่น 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 เต็มคักอีหลี
เด้ อันนี้เนาะบ่อนแตก
แม่น แม่น อันนี้นี่
อันนี้ฝั่งใด ฝั่งใด
เบื้องซ้ายฮะ
แม่กินได้อยู่บ่แม่
บ่ มีปันหนึ่งอันนี้ลูก พอ พอ
ขวัญไหลมา
ขวัญแข็งยังวะ
จับ
ก็ดีแหละ ขวัญแข็งเลยบาดนี้ฮะเนาะ มันดีเลยได้บาดนี้ มันเป็นขวัญแข็งเลย
เออ
กินไข่ก็งามจบเจือ ได้ยินเสียงโอ้โอ้ ว่าสิลุกมา เออ อย่าฟังเบิ่งก่อนบ่ <laughs> โอ้ ก็ลุกสิได้เจ้าเพิ่นหา คืนนี้ตะรองเจ้าฮู้เมือบ่เมือบ่จัก
โอ้ย สลบเลย
ข่อยฮู้เมือ ข่อยหา เออ ได้ยินเสียงเพิ่นไห้ เอ้า
นอนมันมีความสงบ หลับดี บ่คืออยู่โรงพยาบาลติ
แม่น แม่นดองเอ้ย
โรงพยาบาล
มีแฮงแหละบาดนี้เนาะ ข่อยก็มีแฮงคือกันแหละดองเอ้ย ข่อยก็ทีแรกว่าสิลงไปมื้อนี้แหละ ว่าสิเอาอันนี้แหละ เอาอัน
ไขขวัญบ่
ไขขวัญนี่แหละ สิไปผูกให้ลูกหั้นแหล้ว ว่าสิลงไปพุ้น ว่าบอกลูกแล้วว่ามื้ออื่นแม่สิลงไปพุ้นลูกเอ้ย ของพ่อเพิ่นสอนมามื้อวานนี้ เพิ่นเลยเอามาไว้นำข่อยแล้ว เอ้า เพิ่นว่า เอ้า ข่อยละถามเจ้าบ่ได้ไปบ่ บ่ได้ไป เพิ่นว่ารถกะตาย ว่า เออ ข่อยก็บ่ได้ถือรถจักร แล้วข่อยก็ขี่รถสายทางนี่แหละว่า ข่อยบ่กล้าไปรถจักรน่ะ ข่อยย้าน ເພິ່ນກໍເລີຍມາປະ ເອົາໄປ ໄປ ວ່າຂ້ອຍຊິໄປຢູ່ແລ້ວ ຂ້ອຍເວົ້າຫັ້ນ ເຈົ້າບໍ່ມາປະ ຂ້ອຍກໍໄປຢູ່ແລ້ວ ວ່າຮອດມື້ຂ້ອຍໄປແລ້ວ.
ກ້າຂີ່ເນາະ ມັນຂ້າງເຂົ້າໄກ ເພິ່ນຊິເອົາລົດຈັກເມືອພຸ້ນເດ້ນີ້.
ບໍ່?
ເມືອເມືອງມຸນ.
ເມືອ ອໍ ເອົາລົດຈັກນະຮະ.
400-500 ຫຼັກ. ຊ້ຳຄືກຸງເທບ.
ກາງຄືນແລ້ວມັນເຢັນ ມັນແບບມັນເຢັນຈີດເລີຍນະ ຢາກຄ້າຍໆເຮົາຢູ່ຕູ້ເຢັນນີ້.
ແບບ
ປະມານ 4 ໂມງບໍ່ ຫຼື 4 ໂມງ 3 ໂມງນີ້ປ້າ.
2 ໂມງຄືນນີ້ ແມ່ໄດ້ຍິນສຽງຫາ ແມ່ເບິ່ງໂມງ.
ຢູ່ພຸ້ນຄືກັນ ມັນມັກເຈັບຕອນ 2 ໂມງ. ທ່ຽງຄືນນີ້ກະເອົາແລ້ວ ເລີ່ມແລ້ວ.
ໂຮງບານຂ້ອຍຢູ່ ຄັນຢູ່ອີກມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ຢ້ານຂ້ອຍຕາຍຢູ່.
ໂອ້
ມັນຄືແບບກິນສາລະພັດ ມັນ
ແມ່ນ
ເປັນວິນຂ້ອຍ
ແມ່ນ ແມ່ນດອງເອີຍ ມັນຫັນໃຈຍາກອີ່ຫຼີ. ດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າແລ້ວຫວາບາດນີ້ຫະ?
ຊິໄປຊື້ອັນນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນອີກ ຕ້ອງມັນຈັບຍ່າງເອງໄດ້.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ສາມຂາແລ້ວໃສ່ບໍ່ເປັນໄດ້.
ສາມຂາໃສ່ຍາກ.
ເອົາສອງດອກ.
ສາມຂານີ້ ຫຼືວ່າມັນຢ້ານມັນພິກ ມັນຢ້ານມັນຄຶງບໍ່ໄດ້. ອັນນີ້ແບບໃນໂຮງບານເດ້ ມັນເປັນຕົວຂອບເລີຍ.
ຈັບແບບ
ເຮົາຄຶງ ເຮົາຄຶງງ່າຍ. ມັນກໍເປັນຂອກຢູ່ເດ້.
ຫຼືວ່າເອົາແບບອັນນັ້ນກໍໄດ້ດອງເອີຍ ແບບເປັນຂາ
ໃສ່ຂີ້ແຮ່
ໃສ່ຂີ້ແຮ່.
ບໍ່ຢ້ານເພິ່ນເຊເພິ່ນຫຍັງນີ້ເພິ່ນລົ້ມ.
ບໍ່ເປັນ ເຮົາໃສ່ ລອງໃສ່ແລ້ວ.
ບໍ່
ມັນມີຢູ່ໃນໂຮງບານ. ໄປຊື້ເອົາແບບນີ້ດີກວ່າ ມັນຄຶງຕົວເອງໄດ້ເດ້. ມັນບໍ່ລົ້ມ.
ນັ້ນແຫຼະລູກເອີຍ ຄຳວ່າເມືອຢູ່ນຳເພິ່ນກໍຟັງຄວາມເພິ່ນ ຄືແມ່ເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າກໍໄດ້ ຈັກຊິເຮັດອະໄລ.
ຊ່ຳຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ຕົວເອງ.
ນັ້ນແຫຼະດອງເອີຍ ຂ້ອຍກໍຈັກຊິວ່າແນວໃດ ແລ້ວກໍຝາກຝັງເຈົ້າ
ໄວ້. ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ວ່າ ຂ້ອຍເຮັດສູ່ກິນຄືເກົ່າ ແມ່ໜຶ້ງ
ແມ່ ຂ້ອຍເບິ່ງເຈົ້າກໍ ຂ້ອຍກໍວ່າເຈົ້າ
ຕາມໃຈເພິ່ນ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍຈັກເທື່ອເດ້.
ດີຢູ່.
ແລ້ວແຕ່ລູກ.
ມັນກໍດີແລ້ວ ເຮົາໄດ້ຜົວດີ ໄດ້ພໍ່ແມ່ດີ ປູ່ຍ່າດີ.
ເບົາແດ່ ເຂົາບໍ່ຢູ່ນຳ ເຮັດວຽກເຮັດງານບາງຢ່າງນີ້ ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳໝູ່ເພິ່ນແຫຼະ. ຕິດລົດຕິດລາງກໍໄດ້ນີ້ ຂັບລົດກໍໄດ້ ລົດໄຖ.
ບາດນີ້ແລ້ວແຫຼະ ບາດນີ້ຫັ້ນ ປູ່ແລ້ວ ບາດນີ້ໄດ້ເບິ່ງບາດນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ກໍຊິຂ້າປູ່ເກົ່າແຫຼະ.
ປູ່ບໍ່ເບິ່ງກັບຍ່າບໍ່ເບິ່ງ ໃຜຊິເບິ່ງບາດນີ້ ຍ່າງບໍ່ໄດ້ແລ້ວນີ້.
ໂອ້ຍ
ກັບຜົວແລ້ວເຮັດໄດ້ຊະ.
ແມ່ເປັນຫ່ວງໂທເລີຍຢູ່.
ມື້ນີ້ຍັງໄດ້ໂທຫາລາວຢູ່.
ບໍ່ບ່ອຍກະນັ້ນແຫຼະລູກເອີຍ ແຕ່ນັ້ນກະຊ່ອຍກັນໄປຊີ້ແຫຼະ ເຮັດໄດ້ຊັ້ນ ເມຍໂຕ.
ເອົາ ບໍ່ຕຽງເວົ້າຫຍອກເພິ່ນນີ້ ໄດ້ເມຍຄາເຄ ເອົາເມຍຜູ້ດຽວໄດ້ເມຍຄາເຄ.
ບຸນວາສະໜາເນາະດອງ ມັນເລືອກບໍ່ໄດ້ໄດ໋ອັນນີ້ລູກເອີຍ. ແຕ່ກີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງຫັ້ນ ບັດເຈົ້າເອົາແລ້ວມັນເປັນບາດນີ້ຫາ ກໍຖືວ່າ
ຄົນເຮົານີ້ ຂໍໃຫ້ທຳມາຫາກິນກໍພໍ.
ແມ່ນ ກໍຖືວ່າບຸນເຈົ້າໄດ໋ລູກເອີຍ ບໍ່ແມ່ນເວົ້າໄດ້ ບຸນເຈົ້າແຫຼະນີ້.
ເຊົາແລ້ວໃດ໋.
ສູ້ເລີຍລະ.
ເຊົາແລ້ວ.
ມາໃສ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປຮຽນພຸ້ນແຫຼະຍາຍ.
ຊິໄປໃສນີ້?
ມາເບິ່ງນ້ອງແຕນີ້ແລ້ວຍາຍ.
ເອີ.
ເຊົາແລ້ວ. ເຈົ້ານ້ອງກໍຍ່າງແຂ່ງກັນກັບເຈົ້າແຫຼະ.
ໜ້າຂ້ອຍກໍຕາດອງເລີຍ ກໍລົດແລ້ວນີ້ຊົນຂ້ອຍນີ້.
ອັນນີ້ຫັ້ນ ລາວຍັງວ່າຢູ່ໃນແຂ້ງມັນກະ ຄັນນີ້ກໍຍັງເປັນປີພຸ້ນເດ້ຫັ້ນເນາະ.
ປີໜຶ່ງພຸ້ນເດ້ຕາດອງ.
ຈັ່ງຍ່າງໄດ້ ອັນຢູ່ແຂ້ງໄດ້ຫັ້ນ.
ຜົວວ່າ ເຮີ້ຍເອີຍ
ນີ້ເປັນ
ອີແຕລະມັນລະມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງຂ້ອຍຢູ່ອີແຕ.
ນີ້ກໍຍັງອັນນັ້ນຢູ່ ເຮັດໄດ້ແຕ່ເຮົານີ້ ຊິກິນເຂົ້າຢູ່ນອກຢູ່ໃນ ໄປ.
ໃສ່ແມ່ເດ້. ອີແມ່ໄປເລາະ.
ໄປຫານີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ນາງເອກ ມາແຕ່ໃສນີ້ຫະ?
ອັນກໍມາແຕ່ອາບນ້ຳ.
ໂອ້ ອັນນີ້ໄດ້ຈະອາບແລ້ວ
ໄປອາບນ້ຳ.
ອັນນີ້ກຳລັງຊິໄປ ຜູ້ນີ້ມາແຕ່ອາບນ້ຳແລ້ວນີ້ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ.
ໄປອາບນ້ຳ.
<laughs> ນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕາດອງເພິ່ນກະສາວນາງກະໃຫ້ນອນພຸ້ນ ເພາະວ່າແລ້ວນີ້ສາວນາງເອົາເຂົ້າມ້ຽນເດ້ຊະ ສາວນາງປັດຢູ່ນີ້ ສາວນາງປັດຈອດລົດບາດນີ້ຫະ ມັນນອນບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍໄປນອນຢູ່ພຸ້ນ. ນ້ອງກະແຕ ແລະສາວນາງກໍໃຫ້ນອນຢູ່ພີ້ ພີ້ ນອນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ສາວນາງກໍເລີຍ ຊິເຮັດໃດ ພາກັນນອນ ພາກັນເບິ່ງກັນກ່ອນ ສາວນາງກໍເລີຍ ຫັ້ນເດ. ໂອ້ ມາຜູກແຂນໃຫ້ລະບໍ?
ເອີ.
ເອົາ ຜູກ ຜູກ
ອີຫຼ້າເອີຍ. ເພິ່ງພາອາໄສລູກເອີຍ. ມັນເງິນລູກຫຼ້າ.
ເຂົ້າເດີ.
ມາເດີ ກິນເຂົ້າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ລືມກິນ.
ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ໝາເຫົ່າ.
ໝາ
ໝາເຫົ່າ ໝາ.
ກິນເຂົ້າກັບລາບໝູ.
ນີ້ເດ້ ກິນຢູ່ນີ້ ກິນນະ. ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ.
ກັບໜໍ່ໄມ້.
ໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມແຊບດີວ່ະ.
ມັນນ້ອຍນະແມ່ເນາະ.
ມັນນ້ອຍເປັນນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ຫັ້ນກໍກິນເລື້ອຍເດ້. ມັນອອກເລີຍ. ເຮົາຫົດນ້ຳກໍອອກເລີຍ.
ຂ້ອຍກໍຫົດຢູ່ຫັ້ນ ຍັງບໍ່ອອກຫຼາຍ.
ທອດໄຂ່ເດ້.
ແຂກນ້ອຍເພິ່ນບໍ່ກິນ.
ເຮົາກິນຫຍັງເລີຍ ແວະເຂົ້າໄຟ.
ດູຈະຫັນມື້ນີ້
ແນ່ ໄດ້ຫຍັງລະ ພໍໄປຢູ່ນີ້ອະໄລ.
ອອກມາ
ໄດ້ຫຍັງ ຂ້ອຍໄປຫາແຍ່ຂຽດນັ້ນແຫຼະ.
ໄປຫາແຍ່ຂຽດ ຂຽດຄືຊິຫຼາຍເນາະຢູ່ພຸ້ນ.
ຫຼາຍຂຽດ.
ໄປຫາແຍ່ຂຽດ ພໍໄດ້ກິນຢູ່ຕະດອງເອີຍ.
ລາບໝູ.
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวนางกะมื้อนี้กะบ่มีหยัง กะมาถ่ายอันเรื่องน้องกระแตเพิ่น ผูกข้อต่อแขนให้เพิ่น ที่บ่อนพ่อเพิ่นไปสอนมา บ่อนรถตำกันแหละพ่อแม่พี่น้อง กะถ่ายกินข้าวกินน้ำกับข้าวตาดองนี่แหละ สาวนางกะมาถ่ายแบบถามเบิ่งลูกเพิ่นเจ็บเด้ซะ คืนนี้สาวนางได้ยินเสียงเพิ่น เอาว่าเจ็บแล้ว เพิ่นก็กินยาแบบกินตอนเช้ากับตอนแลง ตอนเที่ยงบ่ได้กิน กินสองเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้สาวนางกะสิฝากทางผู้ใหญ่ใจดี แม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน บ่ว่าอยู่ในหรืออยู่นอกเนาะ ที่เข้ารับชมและติดตามคลิปของสาวนาง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกำลังใจให้สาวนาง ให้สาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวนางกะสิลาไปแล้ว ตัวใดสาวนางเว้าผิด สาวนางกะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนางไปแล้ว กราบสบายดี